เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมานายจิรัตน์ดีชัยอายุ 31 ปี ครูสอนโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทอง ร้องผ่านสื่อหลังจากที่ได้ไปจอดรถและเข้าไปรับประทานอาหาร และหลังจากออกมารถถูกทุบกระจกแต่เกรงว่าคดีจะไม่คืบ ซึ่งนายจิรัตน์บอกว่าเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ 4 ทุ่ม ตนได้ขับรถยนต์กระบะโตโยต้าสีดำ หมายเลขทะเบียนกไก่จจาน 9788 อ่างทอง พาภรรยาไปทานข้าวที่ร้านลิงดำแลนด์ และได้จอดรถเอาไว้บริเวณริมถนนรัตนาธิเบศร์ในพื้นที่ตำบลบางรักใหญ่ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี จนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนก็ได้กลับออกมาที่รถ พบว่ารถถูกทุบกระจกด้านข้างฝั่งซ้ายแตกเสียหายทั้งสองบาน และตรวจพบว่ากระเป๋าถือของนางสิริวรรณดีชัยภรรยา ซึ่งวางเอาไว้ในรถได้หายไป ซึ่งภายในกระเป๋าก็มีทรัพย์สินอยู่หลายรายการ ประกอบด้วยต่างหูทองคำ2คู่ แหวนทองหัวพลอย1วง นาฬิกายี่ห้อโค้ช2เรือน แว่นตาใส่ผ่าตัด เงินสด 10,000 บาทที่เตรียมเอาไว้ไปทำบุญ โทรศัพท์มือถือ และเอกสารอีกหลายรายการอย่างเช่นสมุดบัญชี สมุดกองทุน บัตรข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข และโน้ตบุ๊ก1เครื่อง รวมมูลค่าความเสียหายนับแสนบาท และได้เข้าแจ้งความไว้ที่สภ.บางบัวทอง ซึ่งผู้เสียหายได้ฝากขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยติดตามคดี เพราะว่าผ่านมาเป็นสัปดาห์เกรงว่าคดีจะไม่คืบ
ค่ะ
ครับก็อย่างแรกนะครับขอฝากนะครับคุณตำรวจนะครับช่วยติดตามเรื่องนิดนึงเพราะว่าเรื่องมันผ่านไปเป็นอาทิตย์แล้วนะครับเชื่อว่าถ้า คดีไหนไม่ว่าจะยากแค่ไหนครับคุณตำรวจใส่ใจหรือว่าติดตามเนี่ยได้ทุกคดีนะครับ แม้แต่ที่ที่ไม่มีกล้องวงจรปิด หรือว่ามีก็ไม่แล้วแต่นะครับสามารถเชื่อมวงจรปิดได้หมดถ้าคุณตำรวจช่วยทำนะครับขอฝากเรื่องนี้นะครับขอฝาก ยัง ตัวผู้ร้ายนะครับบางทีคุณลักของเขาไปเนี่ย นะครับ ข้อมูลที่สำคัญเนี่ยเขาไม่สามารถหาได้แล้วนะครับ อย่างเช่นงานต่างๆการทำวิทยานิพนธ์ต่างๆปี8ต่างๆครับเขาต้องมาเริ่มใหม่มันเสียเวลาชีวิตเขามาก ครับขอฝากว่า ให้ทำอาชีพสุจริตนะครับ ไม่ควรจะมาลักขโมยอย่างนี้นะครับเพราะว่า มันเสียเวลาทั้งคุณถ้าคุณโดนจับนะครับคุณก็จะโดน ข้อหาต่างๆนานาเสียเวลาทั้งเจ้าทรัพย์ครับของเขาเสียนะครับ มันก็หนึ่งมูลค่าทางใจ บางอย่าง เขาได้มาเขาซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงครับแล้วก็ ไปแบบที่คุณรักไปอ่ะไม่ได้นึกถึงอะไรหรอกครับ ขอฝากเพียงแค่นี้ครับ